English on Tour ร่วม on tour โดย The New Mu X Good กับ well แปลว่าดีเหมือนกัน แต่ใช้แทนกันไม่ได้เลยนะคะ Good ก็คือดีนะคะ เช่น this is good อันนี้ดี ใช้ได้กับคนสัตว์สิ่งของเลยค่ะ เช่น พี่ป๊อปคอร์น is good girl good girl หรือ good boy ก็คือเด็กดีนั่นเองนะคะ หรืออาหารค่ะ This food is very good. This food is very good ก็คืออร่อยด้วยนะคะ แล้วก็ใช่สุขภาพดีด้วย ส่วน well ก็แปลว่าดีนะคะ หมายถึงเวลาที่เราทำอะไรแล้วทำได้ดีค่ะ very well เช่น she plays the piano well เธอเนี่ยเล่นเปียโนได้ดีเลยนะ เก่งมาก Or sleep well หมายถึงว่าหลับสนิทนั่นเองค่ะ So did you sleep well last night? เมื่อคืนนี้นอนหลับดีไหมล่ะคะ หรือว่านอนน้อยแต่นอนนะ ยังไงก็พักผ่อนเยอะๆนะคะทุกคน ความสนุกสนานในวันนี้ขอขอบคุณ The New Mu X ที่พาเราร่วม on tour ไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ